สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ป้าพามาสวนค่ะ สวนยามเย็นค่ะ มาดูซิว่าป้าได้อะไรไปกินบ้างเนาะมาสวนนี่ได้ไม่ได้อย่างก็ต้องได้อีกอย่างค่ะ ไปกินค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคน ค่ะมาดูค่ะว่าป้าได้อะไรไปกินบ้างค่ะ มาเลยมาดูอันนี้ก่อน นี่คือเห็ดผึ้งค่ะทุกคน เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งออกในสวนเป็นปีแรกค่ะ อันนี้ดอกเล็กตะมุตะมิค่ะ ถ้าใหญ่นะเขาก็ใหญ่มากค่ะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบค่ะ ป้าก็จะเก็บไปลวก อันนี้ก็จะไปต้มให้สุกแล้วก็กินกับน้ำพริกค่ะ ป้าจะทำน้ำพริกหนุ่มกินเนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบแล้วก็เห็ดผึ้งนะคะ จะกินกับน้ำพริกค่ะ แล้วก็มีแตงไทยสุกค่ะ อันนี้สุกแล้วค่ะ สุกเขาเรียกหลุดควันเลยค่ะเนี่ยค่ะ แตงไทยที่ปลูกไว้เนาะเนี่ยค่ะ มาสวนไม่ได้อย่างก็ต้องได้อย่างค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ป้าก็ได้ผักได้แตงไทยเป็นผลไม้ไปกินเนี่ยค่ะ ได้อาหารไปแล้วหนึ่งมื้อค่ะทุกคนนะคะ แตงไทยก็จะกินแบบสดๆเปล่าๆเลยพรุ่งนี้ก่อนค่ะถึงจะทำกะทิเนาะกระทำกะทิแตงไทยค่ะ ค่ะ แล้วก็นู่นค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ นะคะ เดินเลาะสวนไม่ได้อย่างก็ต้องได้อย่างค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าฝนนี่เราปลูกไว้ค่ะ ไม่ได้กินมากก็ได้กินน้อยค่ะทุกคนนะคะ บรรยากาศยามแลงยามเย็น มันก็ร้อนมากค่ะ ฝนก็ตกแล้วก็จะทิ้งช่วงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ฝนปีนี้จะแล้งไม่ตกดีค่ะทุกคนนะคะชมบรรยากาศยามเย็นยามแลงเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนา เข้าสวนเข้าไร่เข้านานี่ก็ไม่ได้อย่างก็ได้อย่างนึงได้หน่อไม้ได้เห็ดไปกินค่ะทุกคน ได้พริกได้มะเขือ พริกป้าไม่ได้เก็บค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงก็พอได้เล็มได้กินอยู่ค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมค่ะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบัวด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ